กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืชเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมรวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้และพัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะ วันนี้แนนพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจะพามารู้จักกับอดีตข้าราชการท่านหนึ่งนะคะจากที่เคยทำหน้าที่ถ่ายทอดให้ความรู้ด้านการเกษตรกับพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าวันนี้ท่านพลิกบทบาทกลับมาเป็นเกษตรกรเองค่ะโดยมีการปลูกพืชผสมผสานทั้งพืชไร่พืชสวนมีนาข้าวแล้วก็มีป่าด้วยนะคะในพื้นที่ 84 ไร่ทั้งหมดนี้ปลูกด้วยใช้ระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะจนได้รับการรับรองนะคะในเรื่องของมาตรฐาน Organic Thailand การทำเกษตรอินทรีย์ให้ประสบความสำเร็จเดินไปถึงเป้าหมายต้องทำอย่างไรจะยากหรือเปล่าและต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างวันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกับเกษตรกรคนเก่งกันนะคะในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปติดตามช่วงตามรอยทางที่พ่อสร้างไว้กันก่อนค่ะ
ห้วยทราย ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี แต่เดิมเคยเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้นานาพันธุ์เขียวชอุ่ม มีสัตว์ป่า โดยเฉพาะเนื้อทราย อาศัยตามธรรมชาติเป็นจำนวนมาก จึงเรียกชื่อว่า ห้วยทราย ในเวลาต่อมา ราษฎรได้เข้ามาอาศัยทำกิน บุกรุกถางป่า ส่งผลให้ระบบนิเวศเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2526 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ ทรงพบเห็นสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ตั้งแต่เริ่มตั้งศูนย์ศึกษามายาวนานปานนี้ก็คือปัญหาเรื่องความแห้งแล้ง แล้วก็ปัญหาการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญก็คือเรื่องดินที่เสื่อมโทรมนะคะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นศูนย์กลางในการประสานประโยชน์ ถ่ายทอดวิชาการและเทคโนโลยีให้กับประชาชน เพื่อใช้เป็นทางเลือกในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีอาชีพ รายได้ และมีความสุขอย่างยั่งยืน
กรมวิชาการเกษตรในนามของศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรเพชรบุรีนะคะก็เข้ามารับงานวิชาการเกษตรนะคะตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปัจจุบันนะคะเราก็มาวางแผนการดำเนินงานนะคะคือพื้นที่ตรงนี้146 ไร่นะคะมีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อจะหา ระบบการปลูกพืชที่เหมาะสมโดยเอาไม้ผลเป็นหลักนะคะแล้วก็มีแปลงสาธิตนะคะเกษตรผสมผสานแล้วก็เอาพันธุ์ดีของกรมวิชาการเกษตรนะคะมาทดลองมาทดสอบในพื้นที่นะคะแล้วก็ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมว่าชอบไหมแล้วก็เอาไปขยายผลข้างนอกนะคะ
สองสามีภรรยาจากครอบครัวสังเศรษฐีได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาความรู้งานวิชาการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งหนึ่งฝ่ายสามีล้มป่วยเกือบจะต้องเป็นอัมพฤกษ์จากการใช้สารเคมีผลผลิตเกษตรก็ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยความหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงได้เข้ามาอบรมหาความรู้แล้วนำไปปรับใช้
ตอนแรกก็ใช้สารเคมีเยอะมาก ตอนทำนาทำอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าปรับเปลี่ยน มาอบได้มาอบรมที่ศูนย์ เขาก็เลยให้ปรับเปลี่ยนมาใช้เกี่ยวกับพวกอินทรีย์
ทีแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเห็นแฟนก็ทำไม่เชื่อใช้สารเคมีอยู่ที่นี่ พอลองใช้ดูแล้วมันจริงเว้ยพอใช้แล้วมันได้ผลตั้งแต่นั้นก็เลยเลิกใช้สารเคมี มาใช้ยาที่ทำเอง
แล้วก็มันก็เพราะว่ามาทำแล้วมันก็ลดต้นทุนได้เยอะ
ปัญหาความแห้งแล้งนับเป็นปัญหาสำคัญในการทำการเกษตรดังนั้นการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ห้วยทรายแห่งนี้นอกจากองค์ความรู้ที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาแล้วความมุ่งมั่นตั้งใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้
จากปัญหาความแห้งแล้งของพื้นที่ตรงนี้บริเวณนี้นะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านจะให้ความสำคัญกับ เรื่องน้ำมากซึ่งท่านได้ตรัสไว้เสมอนะคะว่าถ้าเกษตรกรเรามีน้ำเนี่ยก็ปลูกทุกอย่างได้นะคะศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายก็เห็นถึงความสำคัญนะคะก็พยายามหาแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรชาวบ้านในพื้นที่นี้นะคะทั้งติดต่อกับกรมชลประทานนะคะในการเจาะบ่อบาดาลหรือว่าขุดลอกสระนะคะ
มีความยั่งยืน
คิดว่ามีความยั่งยืนครับทำให้ชีวิตดีขึ้น
มาก ดีขึ้นแล้วก็เราตามพ่อหลวงอยู่แล้ว
แล้วก็
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชปณิธานที่จะให้พื้นที่ห้วยทรายที่เคยแห้งแล้งกลับคืนสู่ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะเป็นแหล่งธรรมชาติอำนวยประโยชน์แก่ประชาชนทั้งในชุมชนเมืองและในชนบทอย่างแท้จริงต่อไป
คุณผู้ชมคะจากพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องดินเค็มไม่มีระบบน้ำเพราะอยู่ที่สูง ก็ได้หาวิธีแก้ปัญหาด้วยการขุดบ่อน้ำสร้างผืนป่าเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ และแก้ปัญหาดินเค็มด้วยการปลูกมะม่วง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในการทำมะม่วงนอกฤดู แต่ว่าด้วยปัญหาสุขภาพจากการใช้สารเคมีทำให้มีแนวคิดที่จะเริ่มต้นผลิตมะม่วงอินทรีย์ รวมถึงปลูกพืชผักอินทรีย์อีกหลายชนิดจนประสบความสำเร็จค่ะ พ่อคะตรงนี้เป็นสวนมะม่วงเนาะเป็นส่วนหนึ่งของสวนของพ่อใช่ไหมคะมีทั้งหมดเนื้อที่นี่กี่ไร่อะคะพ่อคะ
ใช่ครับ ทั้งหมด 84 ไร่ครับ
84 ไร่เรามีปลูกอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมี มะม่วง 44 ไร่นะฮะ
ค่ะอันนี้มะม่วงอันนี้เป็นพันธุ์
กับ พันธุ์เขียวเสวยแล้วก็มีทั้งหมด 44 สายพันธุ์นะครับ
เขียวเสวย 44 สายพันธุ์ด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ทำสระน้ำ10 ไร่
ค่ะ
ทำนา10 ไร่เป็นป่าสมบูรณ์แบบ 20 ไร่
ค่ะ
แล้วก็พืชผักก็แทรกอยู่ในสวนมะม่วงประมาณ 10 ไร่
โอ้โหคือผสมผสานมีทุกอย่างเลยอยากให้พ่อเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวปลูกพืชผักแบบผสมผสานแบบนี้ค่ะพ่อก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างอะคะพ่อคะ
ครับ เดิมผมรับบริการกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ก็ออกประชุมชาวบ้านรอบแรกเวทีแรกเขาก็ถามว่าท่านเกษตรครับปลูกและขายที่ไหนมันกระแทกหัวใจเลยนะนี้เราจะไปถามใคร
อืม
ก็ต้องค้นหาคำตอบเพราะฉะนั้นค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดก็คือลงมือทำเองทีนี้คำตอบที่เรารู้คิดว่าการเกษตรไม่มีสูตรสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องทำขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่
อือฮึ
ทีนี้การจัดการของแต่ละแปลงแต่ละคน ฤดูกาลก็เป็นตัวกำหนดด้วยนะฮะเพราะนั้นเราจะตอบชาวบ้านว่าต้องทำเหมือนผมไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ต้องทำเหมือนคนนู้นคนนี้ไม่ได้เพราะนั้นต้องทำเองนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะการทำการเกษตรไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะคะแล้วก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้เพียงแต่เกษตรกรต้องนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเองตามที่คุณพ่อวินิตได้กล่าวไว้ว่าการเกษตรไม่มีสูตรสำเร็จขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละแปลงของแต่ละคนโดยมีฤดูกาลเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนักวิชาการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรมีความยินดีที่จะให้คำแนะนำกับเกษตรกรทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะคะค่อนข้างมีข้อจำกัดมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของปัจจัยหลักๆที่สำคัญเพราะว่าเราไม่มีแหล่งน้ำชลประทานส่วนใหญ่เราอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
น้ำ ค่ะ
เรามีแหล่งชลประทานแค่ 4% เท่านั้นนะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่เรามากกว่า 53 ล้านไร่คิดดูนะคะเราทำการเกษตร 25 ล้านไร่
แต่แหล่งน้ำ
มีครัวเรือนเกษตรกรเนี่ย 1.28 ครัวเรือน แล้วก็มีพื้นที่ราวๆ 25 ไร่ต่อครัวเรือน แล้วน้ำมีใช้แค่ 4% ซึ่งน้อยมากถ้าเทียบกับพื้นที่ใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อจำกัดมากเรื่องของแหล่งน้ำ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของดินของภาคอีสานก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือศักยภาพของตัวเกษตรกรเอง เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากที่จะผลักดันให้เกิดการผลิตอินทรีย์เขาต้องมีความพร้อม
คุณผู้ชมคะการเกษตรปัจจุบันเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์ได้โดยเริ่มต้นศึกษาหาความรู้จากมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของหน่วยงานราชการรวมถึงหลักทฤษฎีเพื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องเมื่อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์ได้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็อยู่ที่ความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ของที่นี่นะคะเกษตรกรทำระบบการผลิตเองเลย ตั้งแต่เรื่องของต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำนะคะที่เป็นรูปแบบของการขายนะคะเราก็ได้นำนวัตกรรมปุ๋ยหมักเติมอากาศของกรมวิชาการเกษตรเข้ามาแนะนำรวมถึงการผลิตที่มีการอาศัยพึ่งพากันนะคะของพืชใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะแล้วก็พึ่งพากับทางพืชผักด้านล่างนะคะเพราะว่าร่มเงาของมะม่วงนะคะก็จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์นะคะทำให้ความชุ่มชื้นระดับหนึ่งให้กับพืชผักได้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะการผลิตพืชในระบบเกษตรอินทรีย์เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศนะคะเพราะว่าผู้บริโภคทั่วโลกต่างก็คำนึงถึงเรื่องสุขอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นตลาดผู้บริโภคจึงมีความต้องการสูงกรมวิชาการเกษตรจึงได้เผยแพร่องค์ความรู้เทคนิควิธีการที่ถูกต้องในการผลิตพืชอินทรีย์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรค่ะ
กระทรวงเกษตรมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องผลักดันของเกษตรอินทรีย์อยู่
ค่ะ
นะครับในส่วนของกรมวิชาการเกษตรเองก็มีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจรับรอง การผลิตในระบบอินทรีย์
ค่ะ
โดยเฉพาะทางด้านการปลูกพืชนะครับ
ถ้าพูดถึง ศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์อย่างในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้เนี่ยศักยภาพการผลิตเป็นยังไงบ้างอะคะ
ความต้องการของเกษตรกรมีสูง
ต้องการที่จะทำ
ต้องการทำแต่ว่าการจะทำให้ไป สู่ถึงเป้าหมาย อันนี้จะต้องมีการขั้นตอนในการดำเนินงานมันจะต้องมีการ ข้อกำหนดอยู่
ค่ะ
ว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนจากระบบการปลูกแบบเคมีมาเป็นอินทรีย์เนี่ย ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะปรับเปลี่ยนตัวบุคคลก่อน
ค่ะ
ว่าคุณเข้าไปถึงอินทรีย์ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
กับอีกประเด็นก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ว่าเราจะต้องทำ
ผอ.สนิทพิมพ์คะอย่างที่ผอ.กรรมนาถบอกไปว่าตอนนี้เกษตรกรอยากจะทำเยอะแต่ว่าจะทำยังไงให้เกษตรอินทรีย์เนี่ยไปถึงเป้าหมายได้การผลักดันของเราเพื่อทำให้เกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจเรื่องของระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราได้ทำงานยังไงบ้างอะคะ
ในส่วนของการผลักดันนี่คือเรามีกิจกรรมเยอะนะคะเยอะพอสมควร
ค่ะ
อย่างในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการสร้างการรับรู้
ค่ะ
ให้ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในฐานะของผู้ตรวจประเมินแปลงเกษตรกรผู้ผลิตรวมทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่จะส่งเสริมให้เกิดการผลิตพืชอินทรีย์เราก็มีการสร้างการรับรู้ไม่ว่าในเรื่องของการจัดฝึกอบรมการประชุมการสัมมนาการจัดเสวนาวิชาการการจัดนิทรรศการมันจะมีหลายวิธีการที่เราจัดทำอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ถามนิดนึงนะคะว่าสำหรับเกษตรกรบางคนจะตั้งเหมือนตั้งปริศนาไว้ก่อนแล้วมันจะยากไหมทำเกษตรอินทรีย์ฉันเคยทำแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิตเลยเนี่ยพอมาถึงเกษตรอินทรีย์แล้วยากไหมคะ
จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายค่ะคืออันดับแรกเนี่ยมันคนที่จะทำเกษตรอินทรีย์ได้ต้องมีใจเป็นอินทรีย์ก่อนเหมือนที่ผอ.
อย่างที่ผอ. กมนาถบอกใช่ไหมเริ่มจากตัวเราก่อน
บอกค่ะ ใช่ ต้องมีใจเป็นเกษตรอินทรีย์ต้องเลือกพื้นที่ให้เหมาะสม
ค่ะ
นะคะแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องมีความซื่อสัตย์ ถ้าไม่ซื่อสัตย์นี่ทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองในการที่เราจะไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้สารเคมีนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตามข้อกำหนด
คุณผู้ชมคะจากพื้นที่ 84 ไร่ได้แบ่งเป็นแหล่งน้ำ 10 ไร่ ปลูกข้าว 10 ไร่ ป่าเบญจพรรณ 20 ไร่ นอกจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของพืชสวน พืชไร่ และที่อยู่อาศัย เป็นการอาศัยอยู่กับธรรมชาติที่ปลอดสารพิษ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ทุกอย่างเป็นอาหารหมดเลยนี่คุณผู้ชมคะ
เพราะนั้น ครับเป็นอาหารที่ปลอดสารหมดนะครับ ครับ
มะละกอ อันนี้เป็นพริก
อันนี้ก็จะ เป็นแปลงที่3ระดับพืชบนคือมะม่วง
ค่ะ
พืชกลางคือมะละกอนะ แล้วก็กับมะม่วงกลางคือมะละกอกับมะละกอพวกนี้ก็ต้นสูงกันไปแล้วล่างใต้ร่มมะละกอก็มีพริก
นี่ มะม่วง ค่ะ
ใต้ร่มพริกลงไปก็มีพวกผักต่างๆครับซึ่งเราปลูกข้างนอก
มีจิมจูชาย
ครับจิงจูชายแล้วก็มีพวก green oak red oak ครับ
มีผักสลัด
ครับ
โอ้โห พ่อมีทุกอย่างจริงๆอ่ะเก็บทานได้ทุกวันไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อที่ตลาดแถมเหลือก็ขายแบ่งปันเพื่อนบ้านแล้วก็ขายได้ด้วย
ครับ แล้ว ครับ ทีนี้ ครับแม่บ้านเขาก็เดินเด็ดๆแถวนี้ก็วันละ1,000 บาทก็เฉลี่ยประมาณนั้นนะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทต่อวัน แล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาอีกด้วย คุณพ่อวินิตเล่าถึงการทำเกษตรอินทรีย์นี้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทย ซึ่งตนเองก็ได้นำมาปรับใช้ในพื้นที่จนได้ผลผลิตที่หลากหลายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้ผลผลิตแบบนี้ก็ต้องมีการใช้ปุ๋ยใช่ไหมล่ะคะแนนว่าเราลองไปดูโรงผลิตปุ๋ยของสวนนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาผลิตกันอย่างไร
สวนที่ผมใช้ในพื้นที่ผักประมาณ7 ไร่ในรอบปีนี่ครบหมักประมาณ30
ค่ะ
ตันที่พอใช้หมักรอบนี้ประมาณ10 ตันเพราะนั้นผมหมัก3
ค่ะ
รอบ อันนี้เราหมักโดยวิธีเติมอากาศเราไม่ต้องกลับกองปุ๋ย
อือฮึ
ทุก7 วันที่เราผสมปุ๋ยเสร็จก็กอง แล้วก็มันจะเติมออกซิเจนขึ้นมาเองนะเพียงแต่เราคอยเติมน้ำประมาณ2
อือฮึ
วันต่อครั้งหนึ่ง
ค่ะอย่างความรู้ในการทำปุ๋ยหมักอันนี้มีกรมวิชาการเกษตรลงมาแนะนำให้พ่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็กรมวิชาการเกษตรเขาเคยอบรมเราก็มานั่งฟัง แล้วก็มาดัดแปลงมาประยุกต์เอา
เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่ใช้ในสวนทั้งหมดก็ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะพ่อ
ทำเองครับ ปุ๋ยอินทรีย์เราไปซื้อตลาดไม่ได้ เพราะในตลาดปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ
100% ไม่มี
ค่ะ จากการนำเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศของกรมวิชาการเกษตรมาใช้ก็ทำให้คุณพ่อวินิตได้ปุ๋ยอินทรีย์ 100% มาใช้ในสวนของตนเองผลผลิตที่ได้จึงปลอดภัยและเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นผลผลิตบางส่วนนะคะตรงนี้เป็นหนึ่งจุดจำหน่ายใช่ไหมคะพ่อตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วหลักๆเห็นมีก็จะมีข้าวมีอะไรบ้างอะคะพ่อคะ
ครับ ใช่ครับ เราเน้นข้าวเนื่องจากว่าข้าวนี่ทุกครอบครัวถ้าปลูกข้าวกินแล้วก็เหลือขาย
ค่ะ
ทีนี้ข้าวก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมากที่สุดเราแปรรูปขายเป็นกิโล โดยเน้นข้าวสุขภาพ
ค่ะ
คือเป็นข้าวกล้องหรือข้าวห่างนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วเรามาวางขายก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ให้เครือข่ายพวกเราได้ใกล้ชิดกันได้มาร่วมสุมหัวกันคุยอะไรปัญหาต่างๆที่เราแต่ละคนเจอมาครับ
คือเกษตรกรก็จะมาแลกเปลี่ยนกันด้วยอ๋อ
มาแลกเปลี่ยนกันเอาสินค้ามาวางแล้วก็หมุนไปสิ่งที่ผมประทับใจ ผลิตผลทุกอย่างผมเป็นคนกำหนดราคาขายเองทั้งหมดเป็นราคาที่เราพอใจผู้บริโภคพอใจถ้าเรามีมาตรฐานและรักษาคุณภาพให้ได้ตามมาตรฐาน
คะ
ก็ทานครั้งเดียว
อืม
ครั้งที่สองเขาก็บอกต่อเองครับ
อืม คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีด้านต่างๆมาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชแบบผสมผสานหลักสำคัญก็คือเรื่องของแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เจ้าของสวนนำมาปรับใช้จนทำให้สวนจารุวรรณแห่งนี้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรอินทรีย์พี่น้องเกษตรกรก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมั่นคงด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะสวนจารุวรรณถือว่าเป็นฟาร์มต้นแบบเป็นแหล่งผลิตพืชอินทรีย์ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งสวนที่ดำเนินตามรอยพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 จนประสบความสำเร็จถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรเจ้าของสวนจากคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์พืชการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชการทำปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใช้เองทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญในแต่ละปีเนี่ยจะมีพี่น้องเกษตรกรเดินทางมาศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องค่ะอย่างในปี 2559 ก็มีเกษตรกรที่เดินทางมาศึกษาหาความรู้ที่นี่กว่า 1,500 คนแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยนะคะที่นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จค่ะและนี่ก็คือความสำเร็จของเกษตรกรดีเด่นสาขาการผลิตพืชอินทรีย์ประจำปี 2559 ค่ะ
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง